เจ้าของสวนเดือดทุเรียนโดนขโมยรีบเปิดกล้องเจอภาพชัดกรรมตามสนองเกือบสู่ขิตกินหมดทั้งลูกร้อนในดิ้นทุรนทุรายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังสวนผลไม้หมู่ที่1ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังมีเจ้าของสวนผลไม้นำคลิปกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพถูกมือดีล้วงคองูเขียวลักขโมยทุเรียนซึ่งมีราคาแพงกิโลกรัมละกว่า130 บาทหายไปจากสวนโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยว่าอย่าไว้ใจใครแม้กระทั่งสัตว์หน้าขนอย่างสุนัขที่แสนดีเมื่อไปถึงพบนายสามารถอายุ 47 ปีเจ้าของสวนทุเรียนเจ้าของคลิปพาไปดูหน้าเจ้าโจรขโมยทุเรียนตัวต้นเหตุในคลิปที่กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนกับเพื่อนสุนัขอีก 4 ตัวก็นายสามารถเล่าเหตุการณ์ว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 17:24 น.ได้ขี่รถพ่วงข้างไปในสวนแล้วเจอกับผลทุเรียนสุกหนึ่งลูกหล่นอยู่ที่พื้นสภาพมีรอยถูกนกหรือกระรอกเจาะเป็นรูจึงนำมาวางไว้ที่ใต้ต้นทุเรียนข้างบ้านหวังว่ากลับมาจะปอกกินในภายหลังจากนั้นก็ขี่รถกลับไปเก็บมังคุดต่อหลังทำงานเสร็จจะกลับมาปอกทุเรียนกินก็พบว่าได้อันตรธานหายไปแล้วเดินหาจนทั่วทั้งสวนแต่ก็ไม่พบคาดว่าน่าจะมีคนมาหยิบไปเดิมทีคิดว่าเป็นแม่กับน้องสาวแต่มาเอะใจนึกได้ว่าแม่ออกไปตลาดนัดส่วนน้องสาวเอามังคุดไปขายแล้วใครมาหยิบไปด้วยความสงสัยจึงมาเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ถึงบางอ้อที่แท้ขโมยก็คือเจ้าถังสุนัขพันทางเพศเมียอายุ 2 ปีที่เลี้ยงเอาไว้โดยในคลิปภาพจะเห็นได้ว่าหลังจากที่นำทุเรียนมาวางไว้เจ้าถังก็มานั่งเฝ้ารอจนเจ้าของขี่รถลับตาไปก่อนเดินเข้าไปใช้เท้าเขี่ยเตะผลทุเรียนให้กลิ้งไปมาจนพ้นจากมุมกล้องซึ่งเป็นพฤติกรรมสุดแสบนายสามารถบอกอีกว่าแม่เลี้ยงสุนัขไว้5ตัวมีเพียง2ตัวที่ชอบกินทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าถังจะชอบมากเป็นพิเศษกระทั่งสามารถกินทุเรียน1ลูกได้ภายในไม่กี่นาทีแต่ผลที่ตามมาก็อย่างที่เห็นในภาพจากการตะกะสวาป้ามทำให้เจ้าถังต้องทุรนทุรายจากอาการร้อนในจนต้องมีท่าทางสองขาหลังเหยียดตรงใช้สองขาหน้าตะเกียกตะกายลากตัวเองไปกับพื้นพร้อมกับกิ้งไปมาใครกับว่าจะเป็นวิธีคลายความร้อนให้กับตัวเองซึ่งเป็นภาพที่ใครเห็นก็อดขำไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ